สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยฝนก็อยู่ที่เอสพนาดรัชดา ไปช้อปปิ้งกันดีไหมวันนี้มีขายของขายเยอะมากๆเลยนี่ ชอบเป็นพิเศษเลย ชุดลูกเป็ด น่ารักไหม ถ้าพลอยฝนใส่จะน่ารักไหมนะเอ๊ะหรือจะกินซับเวย์ดี เห็นไหม อาดิดาสก็น่าเข้า อันนี้ก็อยู่ในอาดิดาสแล้วมีรองเท้า เยอะมากเลย ออกมาจากอาดิดาสและ อยู่หน้าร้านบอนชอน คนเยอะมากเลย ว่าจะกินบอนชอน แต่ว่าขี้เกียจต่อคิว เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อนเนาะว่ามีอะไร นี่ในที่สุดเราก็ได้ซับเวย์มาทานนะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นที่จะมาดูตั๋วหนัง ดูหนังด้วยกันไหม เอ๊ะหรือพลอยฝนจะดูคนเดียวดี เอ๊ะหรือจะมีใครมาดูเป็นเพื่อนดี เดี๋ยวขอไปดูเริ่มหนังก่อนนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย